อ่าลอง ข้อหนึ่งหกคูณลบยี่สิบห้า ไม่ต้องเขียนในรูปการบวกให้ตอบเลย หน้าที่หกสิบเจ็ด ข้อหนึ่ง เขียนชื่อ น้องเขียนชื่อไว้ตรงนี้นะครับเขียนชื่อตรงนี้ ด้านหน้าก็ได้นะครับเขียนชื่อตรงนี้ก็ได้ข้อหนึ่งนะครับ ครับหกคูณด้วยลบยี่สิบห้า ถามไหมครับ หกคูณด้วยลบยี่สิบห้าน้องเกส ลูกศิษย์ครูปริศนา ครูปริศนานันทกุลใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไอ้นั่นนามสกุล ไม่ใช่ เกส เกส ทำตาโตหน่อยเร็ว ซุย ทำตาเล็กหน่อย ทำตาเล็ก อ้าวตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ น้องเฟิร์ส มันจะคูณกันแล้วได้ ลบดาด้า คูณกันได้ลบนะดาด้าเขียนลบเลย แล้วดาด้าช้อปปิ้ง ยี่สิบห้าคูณหกช็อปเปอร์ไบเกอร์ไมค์ ยี่สิบห้าคูณหกใส่ศูนย์ทดสามเลย ได้ร้อยห้าสิบคำตอบข้อนี้คือติดลบเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบ จบ ช็อปเปอร์ ต่อไปข้อสอง คิด ตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกอีกตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบ คูณกันแล้วได้จำนวนเต็มลบ เพราะจะคูณกันแล้วได้จำนวนเต็มบวกเมื่อทั้งสองตัวเป็นบวกหรือ ทั้งสองตัวเป็นลบ ทั้งสองตัวเป็นจำนวนลบ คูณกันได้ลบ แล้วเราก็เอาเลขแปดสิบ ไปคูณเลขห้าเลยแปดสิบคูณห้านี่ง่ายมากเลยได้อะไรสี่ร้อยไม่ใช่สี่สิบแปดห้าสี่สิบแปดสิบคูณห้าได้สี่ร้อยดีมากน้องเปลี่ยน ต่อไปลองคิดข้อสาม ข้อสามลบสิบสี่คูณยี่สิบ ลบสิบสี่เป็นจำนวนเต็มลบยี่สิบเป็นจำนวนเต็มบวกคูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบ สิบสี่คูณยี่สิบได้สองร้อยแปดสิบคำตอบข้อนี้คือติดลบสองร้อยแปดสิบใครตอบว่าสองร้อยแปดสิบเฉยๆไม่มีลบผิด ข้อสี่ลบห้าสิบเป็นจำนวนเต็มลบ ลบแปดเป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครใส่ลบก็จะผิดห้าสิบคูณแปดได้สี่ร้อย คำตอบข้อนี้ตอบสี่ร้อยทันที ต่อไปข้อห้า ลบสิบสามคูณด้วยสอง ลบสิบสามเป็นจำนวนเต็มลบสองเป็นจำนวนเต็มบวก คูณกันแล้วต้องได้จำนวนเต็มลบ คำตอบคือลบยี่สิบหก ต่อไปข้อที่หก เลขสี่เป็นจำนวนเต็มบวก ลบแปดเป็นจำนวนเต็มลบ คูณกันแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ แล้วสี่คูณแปดได้สามสองคำตอบก็คือติดลบสามสอง ต่อไปข้อที่เจ็ดครับลบสี่เป็นจำนวนเต็มลบ ลบยี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ออกมาจะเป็นจำนวนเต็มบวก นะ แล้วก็เอาสี่ไปคูณกับยี่สิบเอ็ดเลยกลายเป็นแปดสิบสี่เก่งมาก ข้อแปดข้อเก้าข้อสิบคิดเองก่อน ข้อหนึ่งย่อย ลบแปดคูณสี่ ได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วยลบหนึ่ง น้องๆครับลบแปดเป็นจำนวนเต็มลบสี่เป็นจำนวนเต็มบวก คูณกันแล้วจะได้จำนวนเต็มลบนะครับ แล้วก็แปดคูณสี่ได้สามสองจึงกลายเป็นติดลบสามสอง คูณด้วยติดลบหนึ่ง คูณด้วยติดลบหนึ่ง ลบสามสองเป็นจำนวนเต็มลบติดลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบคูณกันแล้วจะได้จำนวนเต็มบวก สามสองคูณด้วยหนึ่งคำตอบมาก็จะเป็นสามสอง ต่อไปข้อที่สองนะครับ ห้าคูณด้วยลบแปด คูณสิบนะครับ ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ จำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มอะไรครับเต็มลบ แล้วเราก็เอาห้าคูณแปดเลยก็จะติดลบสี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นก็คูณด้วยสิบนะครับ น้องๆครับลบสี่สิบไปคูณด้วยสิบลบสี่สิบเป็นจำนวนเต็มลบ เลขสิบคือจำนวนเต็มบวก คูณกันแล้วนะครับจะได้ออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ สี่สิบคูณสิบได้สี่ร้อย คำตอบข้อนี้จึงตอบติดลบสี่ร้อยครับ ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อสามนะครับ ลบสาม คูณด้วยลบแปด คูณด้วยลบห้า ลบสามคูณด้วยลบแปดจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบเนี่ย ได้จำนวนเต็มบวก นะครับคุณครูบางท่านหนังสือบางเล่มเพื่อนบางคนอาจจะมีหลักการจำว่าจำนวนเต็มชนิดเดียวกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวกก็ได้ จำนวนเต็มชนิดเดียวกันคือเป็นลบทั้งคู่หรือเป็นบวกทั้งคู่ คูณกันแล้วได้จำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ก็เขียนยี่สิบสี่เลย แล้วคูณได้ลบห้า ยี่สิบสี่เป็นจำนวนเต็มบวกลบห้าเป็นจำนวนเต็มลบคูณกันแล้วได้จำนวนเต็มลบ ยี่สิบสี่คูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เปิดหน้าที่หกสิบแปดเปิดหน้าที่หกสิบแปด วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณ นะครับและการหาร การคูณจำนวนเต็มเนี่ย นะครับ ให้เราดูว่าเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกันไหม ถ้าเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกันคูณกันผลลัพธ์จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าจำนวนเต็มต่างชนิดกันคูณกันผลลัพธ์จะออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ เปิดหน้าที่หกสิบแปด ยังยังไม่ถึงเรื่องวงเวียนนะเตรียมไว้เลย หน้าที่หกสิบแปด ข้อสามใหญ่ข้อหนึ่งย่อย บรรทัดแรกให้หา A คูณ B ก่อนแล้วค่อยคูณ C บรรทัดที่สองให้หา A คูณวงเล็บเปิด B คูณ C บรรทัดแรกพอนะ A คูณ B แล้วคูณ C อ่า A คือสอง โลโล A คือสองนะครับคูณด้วย B boy น้องๆครับ B คือลบสามนะครับ น้องๆก็ใส่ไว้ก่อนคูณด้วยลบสาม ได้เท่าไหร่แล้วเอาไปคูณด้วย C แค่ก็คือหกนะครับ อ่า สองคูณด้วยลบสามได้อะไรครับ ได้ลบหกนะครับได้ลบหก ลบหกคูณด้วยหก นะ คำตอบข้อนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบสามสิบหกนะครับลบสายหก อ่าคำตอบข้อนี้คือลบสายหกต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ไม่ใช่ข้อที่สองโทษทีนะบรรทัดที่สองนะครับ A คูณด้วยวงเล็บเปิด B คูณ C อ่า ก็จะเท่ากับ A ก็คือสองนะครับ A ก็คือสอง คูณด้วยวงเล็บเปิด B boy B boy ก็คือลบสาม ทันไหม แล้วคูณด้วย C ก็คือหก ทำความเข้าใจนะ ก็จะกลายเป็นสองคูณด้วยอะไรครับลบสามคูณด้วยลบเอ่อลบสามคูณด้วยหกได้อะไรครับลบสิบแปด สองเป็นจำนวนเต็มบวกลบสิบแปดเป็นจำนวนเต็มลบคูณกันแล้วได้จำนวนเต็มลบ โอเคนะครับกลายเป็นลบสามสิบหก